เออ นี่ นี่ ถึกแล้ว พ่อมาบ่า มา พ่อมา มา ผู้บอกว่าให้ดอก ข้างจะนั่งกินนี่เหรอ
มีพ่อโตบ่ล่ะบัด
ไม่ พวกนี้ยังไง โคตรอะ ตามคนรวยหลายรวยหลายอยู่
โอ้
ปลาหยัง
บักรวยหลาย
อุ้ย คือต้องตัวใหญ่อยู่ เอาลักนี่ออกบ่ได้บ่ เอาลักนี่ออกปกเลย
เออ ปลาตะเพียนเด้อ
บ่แม่นมันดอกบอกว่าหั่นน่ะ
เก็บปลาตะเพียนเลย
อยู่นี่ดอก
เอาอยู่แหบ่
อยู่ในแหนี่ดอก
เอาลง ลง
บ่แม่นมันดอกบ่
นั่นกินแค่นั้น
แม่นบ่ แม่นบ่ รวยหลายบ่
ว่ามันอยู่ที่ไหน
ไปศพ
ระวังปลาเต้นตำตา
อุ้ย ไปนี่อีก ตัวปลานิ่นที่เอา
ขึ้นเทิง
ตัวปลานิ่นนี่ตัวเป็นตาสั่งกันใช่ไหม
เอาหูมาได้บ่ เอาหูมานะ
ตำตัวใหญ่ ปลาเป็นโลเด้
ปลาตำ
พูดหน่อยไหม ตัวปลานิ่น
นี่ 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 นี่
เอาจับ
โอ้ย ปลาเมียง
ปลาเมียงนี่เลย ปลาดุก
ปลาบึก
ใหญ่ปะ
มัน
ซุนบ่ ปลานิ่นซุนบ่
ตัวหันตัวเป็นโลเอาโลด
บ่ฮอด บ่ฮอด
ปลาที่พี่ ปลาที่พี่ เกี่ยวปล่อยแต่ปลา
สิปล่อยอีกที่เอาเลย
เดือดอีกแล้ว
เบิ่งเด้อ
จับแน่นเลยว่ะ กำแน่นรถ แน่นก็ตาย
ดุดอีหลี
นั่น
โอ้ย
แทนที่สิเอาขึ้นฝั่งไปหั่น
เออ
เขาไปเอาอยู่หั่น
โอ้ย บอกแน่เด้อ สุรุ่นว่าเฮ็ดจั่งใด
ลงไปหั่นใส่มันหลุด
บอกแน่ เฮ็ดสุรุ่นเฮ็ดจั่งใด
ยังอยากปล่อยตัวนั้น บ่อยากเอาตัวนั้น
ทำท่าจับหลวมๆ ไว้
ถ้าจับ
คือบ่มีปลา
เอาเข้าแก่นั่นบัดนี้
เดี๋ยว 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 งมมันก่อน
ว้า
ปลาบึกน้อย ปล่อยหล่นนั่น
ปล่อย
บ่ได้กินได้กินนั่น
ปล่อย
ปลานิ่นก็บ่เข้า
ห้วย บักใหญ่ๆ มันสิมีตัวเดียวอีหลีบ่
เอ้า รุ่นใหญ่ๆ นี่มันไปใส่หมด
ซุนบ่พูด
บ่
ลือคือแก่นั่นล่ะ
ปลามันบ่หนีจากตรงนี้
ที่
ปลาที่อยู่หม่อง
มันอยู่ในหั่น
มันคือว่าไปตำด่างออกข้างนอกเนาะ
ตำเลยเนี่ย
ตำยังไงมันด่างมันเกิดเนาะ เออ บูไปเลย
บู บูบ่ได้ดอก คิดแต่ว่ามันบ่ถึงจังหวะของมัน
ลากไปไหมของเก่าห้องบ่ที่นี่
มานี่
เอา
ควรนั่นสิ
ลากไปนี่ตัวนั้นบ่
ที่แกนแกน
มันสิหากินเหี้ยได้บาดเถอะเบิ่งเด้อมื้อแลงนี่เพิ่นหิวเหี้ยได้บาดตามตามนี่
เออ กวนคนท้าทายอีก
กวนคนมึนครับกว่าเก่า มึนครับกว่าเก่า
ใช่ตัวเหี้ยมันแหลมบ่
โอ้ ตัวปลาบึกกำลังงาม
วางกันเด้อ
หักเงียงไว้รถเอา
มันปลาเพิ่นบ่ตัวใหญ่
มัน
มันไปหักหักมันบ่ตัวใหญ่มันยังแหลมตัว
มัน
เอาไปทุบออกมันบัดนี้เฮาหัก
หักไว้เทรุ่นไปมา
เฮาหักออกนี่มันสิหุ่ม
<laughs>
มันเอาเจียวรุ่นมันหุ่มมันสิบ่มีสิทธิ์เลยมัน สิทธิ์มันหมด
เอาครับปีนจะหาเส้นดีๆพอไปเลาะดังบนเวทปีนจะหาเส้นดี
ปลาตะเพียนเฮ็ดส้มปลาตะเพียนไปเฮ็ดส้ม
ปลานิ่นแม่ตัวมันหันตัวใหญ่อยู่เลย
นี่ก็อยู่นี่ละ
พอลูก
ปลามีปลาตะเพียนเหรอบ่ใหญ่ปลาหนองอันนี้
ใหญ่ฮะเป็นไง
นี่ปลา
ปลานั่นขามเหมือน
บ่ทันโดนกินบาดนี้
มันหลี
เวลาหดกินเหี้ยปลาซุปปลาหน่อย
มันหลีลบแล่นหลบเนาะ
ปลากล้วยตัวนี้
นี่ยังก่อ
เดี๋ยวพ่อเจ้าหน่อย
เอ้ยเมนูเผาปลามันต้องเมนูแรงตัวเนาะ
เอาเรื่องนี้แล้วเจ้าบุทุ่งแหม่
เอาแม่นบักคุณ
ตำบักหุ่งเผาปลา
เอาเขา
ปลาใส่เตาไว้
พ่อเจ้าหน่อยอะไร
แม่อีหยังก็ได้แม่
บ่พ่อเอาแหไปทางมุมน้ำพ่อผู้ผมสิค้อนถ้าพี่ไปพุ่นมา
เอาเขามุ่งพุ่นเลย
บ่
เอาเขามุ่งพุ่นเอาไปได้พี่
เออเดี๋ยวหมู่ผมไล่ครับเอาพุ่น
เล่ไล่บาดปลา
เออไปอยู่หันหลักกับเมี่ยงเดี๋ยวผมสิไล่ทีมมันออกมา
เล่ไล่บาดปลาเอาไปเอามาตกน้ำจุ่มมันนึง
ไปเอา
เอาโดดตามจักเทียบ้างนะ
เออ นี่ต้องเอาเขาท่านี่
เออบ่พลาดดอก ดอกนี่
เอา
ปลานี่แม่เว้ย
เล่ไล่บาดปลาตกน้ำ
เล่ไล่
กินหม่ำเล่ไล่บาดปลากินหม่ำเล่ไล่บาดปลาตกน้ำเมื่อขึ้น
ห่อนแล้วห่อนกระโดดน้ำ
ใครอยู่ดอกว่าเป็นคนนั่นกู้ชีพ
เอาเอาลงมาสิ
เอารวยแล้วเอารวยแล้ว
ออกว่ะ
ไปไป
รวยนี่ฮะรวยน้องฮะ
รวยได้แหนี่ละ
เอา
เอา
ลงแล้ว
แม่นยังละรวย
แล้วมาตามขาคนเริ่มเสียขารถผม
หัว
รวยหลายเลย
สักแน่
ตำดังปันคนดึง
ทำมันคือได
นี่
ออกแล้ว
ปันคนดึงเลย
บ่ออกบ่ได้มันมีย้ำคัก
เลย
ออกว่าได้ย่ำคัก
ย้ำคักนั่น
โอ้ยออกว่าได้จังไดดอกเอา
เออ
แห้ง
มันออกว่าได้แบบใดดอก
โอ้ยมันไปแล้วบ่เนาะ
มันจะเป็นน้ำดังเพราะมันล้มหัวมันน่ะคือมันบ่อยู่อย่างดังบ่ล้มหัวมันดังที่
บ่รวยหลาย
นางที่โพด
รวยลายไปจังไดเดี๋ยว
อยู่นี่ละ
คือบ่มี
อยู่ในแหนี่ละ
นี่หา
บ่มีดิ
เออหาไปหามา
แล่นไวคือหยัง
มีอย่างไรคนนั้นหาไหม
เบิ่งที่ว่ามันปลาขาว
โอ้ยทำแต่ขาวมันไปถึงสูงเดินบานเดินบานไป มันบ่ได้ไปต่ำ
ก็ในเงี้ยคือหลายสูงขึ้น
บ่มีบ่มี ว่านี่เฮ้ยบ่ถึง
เอาต้นกระเพาะป้อยมันไปใส่ตัวนี้
ไปใส่ตัวปล่อย ตัวปล่อยตัวที่ไหลตัวใหญ่เลย
เป็นไง
เจ็บมือเพิ่นเดือดดอก
บักรวยหลาย
เขาข่าวว่าพายุดิมื้อนี้
พายุบ่
มื้อนี้นะ
ห่วย
11 ถึง 14ไหม10 ถึง 14
แถวอะไรล่ะพายุพายุนี่ก็ได้
ตำดังอีกแล้วนี่นะตำ
ขาวน้อย
โอเคจักเกี่ยวปลา
เอื้อนเกาหลีเด้อ
เอาจุดเตาใส่ถ่านโลด
โอ้ย
เอามาใส่ตัวนี้ดู
ปลาหนังไปนิ่มดิ
ปลานี่
เอามาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสียางไปแป๊บนึงเอากำลังเก็บภาพเด็ดแป๊บเดียว
ตัวใหญ่ตัวปล่อย
เกาหลีเด้อ
ถ้าที่เอาปลาข้าวขึ้นมาสิบ่ทันสิเก็บภาพบ่ทันโอ้ยปลาท่านได้ปลาข้าวท่านได้เข้าแหจักตัวอยู่ติดดอนด่าง
เห็นพันใหม่อยู่นี่บ่
ว่ารวยหลาย
เอาอีกแล้ว เอาอ่ะมานี่มานี่จับมาบันทึกภาพไปนี่ก่อนมันเห็นบ่นั่นเป็นหยังอ่ะใส่อ่ะ
วัน
เอาถ่ายก่อนจะเป็นดังไฟเอาจากวิดีโอก่อน
โอ้ยกูหายคนเด้
เป็นตากล้องก่อน
โอ้ยปลานิ่นมันจำยากก็ดอกเดียวเลย
ขี่แม่
ไปเอาใส่ตัวใหญ่นี่เอาแบบตัวนี้มือนี่
จะเป็นตาหักและอายก็โสด
เอาใส่ตัวนี้ก่อนใส่ได้ตัวนี้
นะว่าแล้วนะนี่จ้าว่าตอนแรกว่าสิโยนไปปุ่นที่แรกเอา
อายก็เคยเสียใจ
ว่ามันไหนมาแก้มือ
สิฮักก็ย่าน
มาของแห
เอาตัวนี้นี่ใหญ่
เดี๋ยวได้ฟังมาของแห
เลยก็ได้เฮ็ดจังได๋ซั่นถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกัน
ต้มเขาโหดมัน
มันอยู่ในแหอยู่นอกแหน่ะ
จ้ากันเลย
อะไรอยู่มันคนละตัวบ่
คนละตัว
เอามาบ่ายเอาลุง
ตัวมันหลุดมือมันต้องอยู่นอกแห
บ่บ่ายน้ำดอกมาเฮ็ดเอา กินคืออยู่ถ่ายรูปบ่ปานใด
เอาเรียบแหมา
ต่อเรื่องแหไหมล่ะ
เหลืองได้ผู้หนึงเขาออกป่าอยู่
นี่ที่เรือไปใส่อยู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่ามันตัวตัวนี้
เห็นไปเสียง
โอ้ยเห็นปลาขาวยักษ์โตก็บ่ได้เห็นเนาะ
ที่ไล่เนาะบ่มีแววว่าปลาขาวเลยบ่
มันตายย้อนเบ็ดปลามันสิตาย